มาต้องซักนนี้คนหลายๆๆๆหลายๆๆๆๆโอ้าซากมาดำนาเนาะคนโสนก็มาดำนาตัวนี้ดำนาเป็นนากผู้บ่าวเนาะบ่าวโบคองขาดไปเลยจ้งดำนาเลยยังมีเมียคนเมียบุมีลูก การทำให้ดำหนาคุกสาตบบนสตานานเขาพี่นาได้ผุไฮนาไฮนี้กำลังรุ่งเลดว่าสุนทรชีเน่ตอนเศ้าคนหลายคนหลายยังให้เดียวเดือน้อยกต่ชีเลับุญเดียวเลยไฮแชีเลวคุณกระจภาพาเนิ้ภาพเพิ่ย่าปแบน้ำตาทำบนนี้ภาพเพิย่างเาาน้ำ้ว ทำให้ดำนาบ้า,บานหุกศาสตามานตันทำนาลุงซักนำนาลุงซักความเพียงเหงาเลยนาจ้างวาดง่ายแล่สองบาทบาทต่อคนถ้ามือหนึ่งก็สี่รบาทง่ายๆสี่รบาทถาภาพหตุการณ์ทำนาเรื่องจริงคานจอฮิบมาหิบมาชนมาท่ายื่นเห็นลูกค้าเรื่อมามาทายใกล้ๆ ที่บ้านที่เมืองนอกไล้บ้านผู้ค้าบ้าน่ยผู้ค้าอยู่บ้านนี้นะผู้ค้าม่ญาติญาตินีเาไว้ญาติมก็เอืมาถ่ายทำของรายการพี่กระเจ้าบรรยากาศน่าได้สาสมอนเนาคนเอื่นมาเอิ่นมามาถ่ายทำเรื่อง้รรมไตรรุษฎีมาใกล้ไหใกล้คราเลยเรียวาไปใกล้มาให้บึงเนาะ ท่าจุดส่วนเนี่ยผมโอ้การหิ้งกันยุ่งขนาดน้ต,นตามเขาเป็นการยุ่งการหิ้งกันยุงนนย่งเลยมันย่านหิ้งย่านหิงยุ่งครบมันไทยดหนาเพราะชด่วนเนี่ยผมสูอชุวนน,นี่เรียพ่นควันีเรามันเหมดาไลมาดำนาแล้วดำนาก็จุด่วนการหิ้งกันยุ่งในยุคของมีอไผมสูดยาใ้หิ้ยุ่งสิยานห,หน่อย พกเข้มพกเข้มพวกลูกตากเข้มตากเข้มมาพกเข้มมาจ้างดำหน้ก็ได้เราแต่ว่าูสููยากันหินกระยุ่งก็ได้ยันยงมากัดลูกกันมีมีเราเเสื้อหันหลังเ้อมีเราเนี่ยมีตาเข้ยตากเข้มมากเมีได้เหมือนเราสองคนก็สี่ยเราได้งานนี้งนสองคนก็สี่ร้อนี่งให้ท่งนา มันก็มีทสองคูณก็กมีสองคนะนีจดก็เล่นกเครงนะจะรดแบบจะรดเอ็มกุกเท่งกูได้คือบินเคืองบินเคืองบินคืงบินบเท่งได้คื่องบินเคืองบินเพื่งเคงมวยง่ายตีเสียเครืองบินมัได้จุดวัดจุดวัดเครองทํภาคนทำให้ดํานานาดุซักแบบนี้ มงก็ใช่ได้บึงเล็บข่าวคลายคุ้นดมันาาดำง่ายคือสี่งคือสีม่